สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับไอซ์แม็กกูดคาค่ะ วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพามาชมนะคะ รถนิสสันนาวาร่านะคะคันนี้เลยนะคะ ที่ช่างกำลังจะเตรียมรถนะคะ เพื่อจะไปปล่อยลูกค้าที่จังหวัดหนองคายนะคะ ค่ะ อันนี้ที่จอดอยู่ก็จะเป็นรถที่ติดจองนะคะ เพื่อรอการเตรียมปล่อยรถนะคะ อันนี้เราพามาเดินนะคะที่สาขาเกาะแขกนะคะของแม็กกูดคา จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ บอกไว้เลยนะคะรถของเรานะคะ สวยทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มีรถมากกว่า สองร้อย คันนะคะ แล้วก็มีบริษัทนะคะ หรือว่าไฟแนนซ์นะคะรองรับถึง หก บริษัทเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับเรานะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ออกรถได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ก็สำหรับอ่าสำหรับวันนี้นะคะไอก็ ลาไปก่อนนะคะ พามาชมสนุกสนุกเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ถ้าสำหรับลูกค้าดูคลิปนี้แนะนะคะ แล้วก็แล้วอยากจะออกรถกับไอซ์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยค่ะ วันนี้นะคะไอซ์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ